ข่าวแรกวันนี้เชื่อว่าแฟนละครช่อง เจ็ด เอช ดี ของเรานะครับ รอคอยมาก ๆ เลย กับภาพบรรยากาศ Meet and Greet เสาร์ห้าเสาร์ใจเสาร์นี้จะมีเพียงเราตลอดไปครับทับทิมครับ
อ่านักแสดงคับคั่งมาก ๆ เลยนะคะ นี่เลยเรื่องนี้นะ ผู้กำกับอย่างจะบอกว่าผู้กำกับพี่เวอร์โอลิเวอร์เนี่ยนะคะ
ครับ
จัดเต็มตั้งใจจัด meeting นี้โดยเฉพาะเพื่อแฟน ๆ ละครเรื่องเสาห้าเลยนะคะนำทีมโดยหนุ่ม ๆ ทั้ง ห้า คนคุณจิน โดนัท เกรทบอส โอ๊ต แล้วก็บิวณัฐพลนะคะ จัดเต็มความสนุกมาเลยทีเดียว
อ่ะแต่คนสงสัยวันนั้นทัพทิมไปไหนเสียดายติดงานใช่ไหม
วันนั้นติดภารกิจค่ะ แต่ก็ส่งคลิปไปแทนนะ
ครับ ใช่นะฮะก็จะมีคลิปของทั้งทัพทิมเองแล้วก็น้องเนยประภาดาด้วย
ค่ะ
นะฮะงานนี้ก็จะมีน้องๆนางเอกไปด้วยนะฮะนอกจากทัพทิมกับเนยส่งคลิปมาแล้วก็จะมีน้องการณัฐชานะฮะน้องการเมนิสาแล้วก็เจด้าสรัญญานะฮะทุกคนจัดเต็มมากนี่น้าสั่งหม่องก็ไปนะ
โอ้โห นี่แฟนคลับเพียบเลยนะคนเนี้ย
ใช่ฉันจะบอกว่ารู้ไหม
ไม่น่าเชื่อนะ
พี่ไปเป็นพิธีกรนะครับทิมนะเสียงกรี๊ดน้าสั่งหม่องเนี่ยดังกว่าเสาห้าอีก
ค่ะ เออ ต้องให้เขานาทีนี้
ต้องให้ต้องให้นะฮะโอ้โหแล้วบอกเลยว่าแฟนๆเนี่ยได้ใกล้ชิดนะฮะแล้วก็ได้ไปย้อนความทรงจำความประทับใจนะฮะเกี่ยวกับละครเสาห้าที่ทุกคนชื่นชอบด้วย
ค่ะ
ตอนจบเรตติ้งก็ เจ็ดจุดหนึ่ง นะไม่ธรรมดานะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานกันหน่อยครับ
สวัสดีครับ We are เสาห้า
นี่ก็คือเพื่อแฟนๆก็ขนาดบวชมาก็ยังทำลงข่าว
พร้อมไหมคะ
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง
ดึงครับ ดึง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 เอาไปไปดึงดึงแต่ละคนได้เจ้าสาวของตัวเองแล้วจ้า
เอาเก็บเข้าคู่มาเราได้ทั้งคู่เลยเจ้าสาวต้องอยู่กับผมต่อใช่ไหม
มีคนมากรักอะ ยังไงอะโดนัท
พอดูคนถึงได้ชอบคนถึงได้ดอกไม้
คือผมอะคิดไว้อย่างเดียวเลยนะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันแบบว่ามวลมันเป็นยังไงเนาะแบบเราเล่น
มวลท้อง
ไม่ใช่
คือต่างคนก็เหมือนแบบต่างแยกย้ายกันไปทำงานอะไรเงี้ยแต่พอแบบเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มารวมมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
บิวณัฐพล และโอลิเวอร์บีเวอร์ โชว์พร้อมกันครับ ทุกคนตอบแล้วบีเวอร์บีเวอร์บีเวอร์
ดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาขนาดจนถึงวันนี้ก็ก็ยังมีแบบว่าคนมาคอมเมนต์แล้วก็แบบมาให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆ
ดีใจคือแบบว่าในเรื่องก็คือตุยไปแล้วแต่ในชีวิตจริงทุกคนก็ยังแบบเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะสนุกมากคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ค่ะแล้วก็ดีใจที่แบบว่าทุก มาหาพวกเราทำให้แบบมีงานที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
โอเคพอแค่นี้ก่อนไอ้หนู ทางที่เองกำลังจะเดินจะลบด้วยทางรุ่นใหญ่อย่างพี่เว้ย
โอ้ย สามสองหนึ่งเอ้านี่มาดู step
step นี้
ไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบมันจะถูกไหมเสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา แรงด้วยร้อนจริงร้อนจริง
ที่เต้นกันห้าคนคนดูอาจจะแบบว่าแบ่งสายตาได้แบบไม่ทั่วถึงแต่หนูอยากให้ทุกคนดูพี่เกดเต้น
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไหมเสียบมันจะถูกไหมเสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริง
ตื่นเต้นค่ะเป็นครั้งแรกของหลาย ๆ ปีเลย ตั้งหน้าตั้งตารอ
ตกใจเหมือนกันค่ะไม่คิดว่าจะใกล้ขนาดนี้
ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนเสาห้ามาตลอดนะครับผมที่เป็นแฟนๆเสาห้าแฟนๆพวกเราทุกคนรวมถึงนักแสดงคนอื่นด้วยนะครับยังไงก็ฝาก support พวกเราต่อไปด้วยนะครับขอบคุณนะครับ